โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนครับ Striker World War ทู Lady ครับผม ซึ่งเป็นปืนลูกซองที่ขึ้นชื่อเรื่องของความรุนแรงนะครับ สองร้อยสี่สิบ ระยะต่ำมากครับ ความแม่นยำก็ต่ำมากครับ แล้วก็ความเสถียรมาตรฐานฮะ สำคัญอย่างหนึ่งคือกระสุนมันเยอะครับ วิ่งช้าครับ ถือแล้วจะวิ่งแค่ ห้าสิบเก้า ถือว่าวิ่งช้าด้วย เทียบกับปืนของ Ace of Spades เนี่ย อันเนี้ยที่เปรียบเทียบเนี่ย อันนี้คล่องกว่า แต่อันนี้จะยิงได้รัวกว่าครับ เหมาะกับการวิ่งเข้าไปนัวนะครับอันเนี้ย ดังนั้นก็ลองดีกว่าครับ เราจะลองกันในโหมด แรงนะครับ มา paluckเข้าแรงแล้วครับ จัดไปครับผม manual fire นะครับ ตาม ตามหลักการเล่นแรง ผลจะเป็นยังไงมาลองดูกันครับ จะพยายามวิ่งเข้าไปนัวให้มากที่สุด โอเคครับผมวิ่งมาแล้วฮะ นี่ครับได้ไปหนึ่งศพ สองศพ สาม อ้อ ศพที่สามเป็นศพเราเอง ปีกเทพนะครับ เคลียร์ปลักไป ตอนนี้เขามาเต็มเลยฮะตรงนั้นเนี่ย นี่ล้นนะครับ เฮดช็อตไป แก๊งครับ ไม่มีใครมาเลยวะครับ นี่เพื่อนเราอะ เพื่อนเรามาจากตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไม่มีใครมานะครับ จะเอ๋ โอ้โห สามคน ลาก่อยครับ นี่ซุ่มอยู่ตรงนี้นะ โอเค จำได้แล้ว ทำ ตำแหน่ง วิ่งวื้อไปเลยครับ อื้อหือ ได้ไปสองคิวครับ วิ่งเนียนๆฮะ ป้อมนี้ โอ้ย เพื่อนโดนยิงจาก พยายามติดขอบไปนะครับ ติดขอบไปติดขอบ เรียบร้อยครับ ได้ไปสองศพครับ เติมกระสุนแล้ว โอ้โห ไม่ไหวครับ สี่คนเดินมานะครับ มุงกระเบื้องครับ แต่ก็โอเคนะตอนนี้ ได้อีกศพครับ เลือดเหลือสามอะ ออกไปก็ไม่รอดละ โอ้โห โดนแก๊งครับ มันหลบอยู่ใต้นี้เอง หลบตรงนี้จริงเหรอ เดี๋ยวนะ มันอยู่ปะเนี่ย ไม่อยู่แล้ววะ อุ๊ย ตายครับเจอ snipe snipe ครับยิงยิงจากด้านบนแน่นอนอาการนี้ หลบก่อนครับหลบก่อน มีใครหลงมาไหมเนี่ย รอหลงนะครับรอหลง เพื่อนเราอะ เอาถึงในบ้านนี้ก็ไม่ไหวนะถอยก่อนเถอะ แต่กระสุนเรียบร้อยครับ นี่ครับสไนป์เจอประชิดนี่ก็ ถอยครับ นี่ครับ คนจริงยิงกลางบ้านนะฮะ เฮ้ยยิงดิ อ้าว ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยโอ้ยตาย เติมกระสุนแล้วไม่หลบครับไม่ดีนะฮะ ก็โอเคครับปืนนี้ถือว่าความแรงเรียบร้อยผมมา โอเคป่ะโอเคป่ะเป๋ามันใช้ได้นะปืนนี้แต่ระยะมันต้องเข้าไปประชิดว่ะแล้วมันเดินช้าเนี่ยมันเป็นลูกซองที่เดินช้าทำให้ประชิดตัวยากครับ ขอดูผลงานนะครับปลักที่สองครับ เอ็ม วี พี อ่าบอลทรูแล้วครับขอจบการรีวิว World War ทู Lady กับลูกซองสุดโหดวิ่งเข้าไปยิงหน้าแหกแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับ